รับหน่อยประคองประคองประคองอย่าล้มนะครับ
เฮ้ยให้รับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ก็มาตรงนี้ไง
ครับครับ
สาธุครับ
เข้ามาตรงนี้กันแหละนี่เข้ามาตรงนี้กันรู้เลยว่าเข้ามาตรงนี้กันใช่ไหม
ครับ
สาธุครับ
นั่นแหละนั่นแหละเขามาตรงนี้เข้ามาตั้งนานแล้วไม่รู้ได้ยังไง
อ่า
มีอะไรก็ว่ามาเลยครับพี่น้องจะได้รู้
เขาจะมาตรงนี้ตั้งนานแล้ว
ติดขัดตรงไหนมั่งครับ
เขาจะมาตั้งนานแล้วไม่รู้ได้ยังไง
ครับ
เขามาตั้งนานแล้วไม่รู้ได้ไงอ่ะ
วันนี้ประทานพรให้กับบรรดาค
คนนี้เขาก็รู้
ณะเจ้าภาพหรือยังเอ่ย
เจ้าของเขาก็รู้
ประทานพรแล้วเนาะ
นั่นแหละ
อวยพร
คนที่มาน่ะได้จุดธูปบ้างไหม
อวยพรให้ลูกให้หลานด้วยนะครับ
ข้าพเจ้าน่ะจุดแล้วนะ
อวยพรให้ลูกให้หลานด้วยนะครับ
จุดธูปไม่กี่คนเลย
16 ชั้นฟ้า
จุดธูปไม่กี่คนเลย
15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลนะครับ
จุดธูปกันหรือยังเนี่ยที่มาเนี่ย
อย่างบางคนก็ยังไม่ได้จุดนะครับให้เลยจาก
ไม่รู้เป็นอะไรนะรู้สึก
ช่างจรวดจุดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก็จุดได้ตามปกติครับ
ตื่นเต้นตื่นตั้งใจจังเลยอ่ะ มันเป็นยังไงเนี่ย นั่นน่ะดีแล้วดีแล้วที่จัดให้อย่างนี้อ่ะเขาอยากจะมาตั้งนานแล้วไม่รู้เป็นยังไงอ่ะอยากจะมาตรงนี้อ่ะ
เขียนโชคลาภให้กับบรรดาพี่น้องหน่อยสิครับ
ขอสามตัวหน่อยครับ
รู้สึกภูมิใจตรงนี้มากเลยอ่ะ
ภูมิใจใช่ไหม
ภูมิใจเดินเข้ามาน่ะ
ขอบคุณช่างจรวดนะครับ คุณนายอยู่บ้านไหนครับ
อยากจะมาตั้งนานแล้วตรงนี้อยากจะมาตั้งนานแล้วเข้าใจไหมลูกหลานอ่ะ เข้าใจไหม
ครับ
คุณนายเป็นตัวแทนอยู่บ้านไหนครับ เป็นตัวแทนสื่อ
ทำไม
เป็นตัวแทนสื่ออยู่บ้านตรงอยู่บ้านอะไรเอ่ยครับ บ้านช่างปีตำบลช่างปี
ภูมิใจแทนลูกหลานมากเนี่ยภูมิใจเข้าใจไหม
อำเภออะไรครับ อำเภอศรีขอรภูมิ
นั่นยังไง นั่นเขาเขียนไว้ไง
384 นู่น
ตรงไม้ที่ตี ตรงไม้ที่ตีน่ะเนี่ยไม้เนี่ยเอามาดิสิ นั่นไม้เอาไม้ด้วยเอาไม้มาด้วย
อ๋อ
นี่ไงเขาเขียนแล้วไง
อ๋อ
นี่ไงเนี่ยตรงไม้นี่แหละเนี่ยนะ เนี่ย
โอ้ย241 92อุ้ย 92 นั่นเลยนะ
เขาก็เขียนไปแล้วอ่ะ
92เลขนั้นเลย
ไม่ต้องเขียนให้ล่ะ
อืมตรงนี้เลข4
เขาอยากมาตรงนี้นานแล้ว
241กับ 92
เป็นยังไงอ่ะมาเห็นแล้วภูมิใจอ่ะ
รู้สึกปิติยินดีไหม รู้สึกปิติยินดีกับลูกหลานที่ทำไหม
ยินดีมากเลยอ่ะ
อนุโมทนาพร้อมๆไปกับปู่เทพนะครับ
สาธุสาธ
สาธุครับ
ุ
สาธุ
ใจไม่ได้อ่ะโอ้ยดีจังเลยดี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 
รับหน่อยประคองประคองประคองอย่าล้มนะครับ
ไม่ให้รับ
ขอให้พี่น้องเลขทูปเป็นเลข
โอ้ยน้ำบึงน้ำแหน่
384 พี่น้องที่เดินทางมานะครับ
384เลขทูบเลขทูบ
มาร่วมงานช่างจรวด384ครับ เข้าไปดูให้เห็นให้ชัดเจนเลยนะครับ
384ครับ
สาธุสาธุนะครับดูแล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 คนอยู่ใกล้ๆดูแลด้วย
ภูมิใจแล้ว ภูมิใจแล้ว
384นะครับ
รับกันไป รับกันไป
ดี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 
อ๋อละจับจับ ตัวนี้เนาะ
เป็นอย่างนี้แหละนี่แหละ
โอ้ โอ้นี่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  นี่เลยนี่เด้อ ตัวนี้ตัวนี้
ชี้ตรงนี้ดูซิบริษัท
เดี๋ยวก็ลงแล้วเดี๋ยวก็ลงแล้ว
เดี๋ยวก็ลงแล้ว
เดี๋ยวก็ลงแล้วนะครับ กลัวว่าพี่น้องยังไม่เห็นกันหมดนะครับ
ครับ
กลัวว่าพี่น้องยังไม่เห็นกันหมดนะครับ เลขทูป384นะครับ
อย่าลืมนะ
ครับ อย่าลืมเด้อ
อย่าลืมด้วย
สี่นะครับนี่สี่ตัวนี้เลขอะไรนะครับ
อย่าลืมไปหา ฉันก็ได้นะไปลืมไปหาฉันที่นู่นน่ะ อย่าลืมนะที่ต้นมะขามใหญ่อะอย่าลืมไปดู
ครับ ตัวนี้ก็สี่นะถ้ามองอย่างนี้สี่
อยู่ที่
ตัวนี้เลขอะไรพี่น้องมาเจ็ดไหมหรืออะไรสี่อีกนะเนี่ย
กุมารยานาเมธีไง อยู่ที่ผู้กุมารยานาเมธีต้นมะขามใหญ่อย่าลืมไป
สี่อย่างนี้อีกใช่ไหม สี่หันหัว
ดูกันด้วยนะอย่าลืมไปนะ
ตัวนี้เลขอะไร
เอาลงเอาลงพอแล้วพอแล้ว
อย่าลืมไปนะ
ครับ
พี่น้องเอฟเป็นเลขอะไรเป็นเลขพญานาคนะครับ
กุมารยานาเมธีต้นมะขามใหญ่น่ะ
นะครับ ถ้าเราจะมองอย่างนี้มันก็เป็นเลขสี่เหมือนกัน
ต้นมะขามใหญ่ปูกุมารยานาเมธีที่นู้นน่ะ
นะครับ
อย่าลืมนะ มีต้นมะขามใหญ่มีต้นมะขามใหญ่น่ะ
4 7 6หรือ471หรือ47 อะไรครับ
มีปูกุมารแล้ว มีเจ้าพ่อต้นมะขามใหญ่เนี่ยอย่าลืมไปดูเขาด้วยนะอย่าลืมไปดูเขา
สวยไหมเอ่ย
อยู่ที่วัดบ้านขานั่นแหละ นี่อย่างนี้แหละเนี่ย
ตัวนี้เลย
วัดบ้านคาปูมะขามใหญ่อะปูมะขามใหญ่อะของฉันอะปูมะขามใหญ่ของฉัน
นี่
ดีครับ
รู้จักไหมอะรู้จักไหม
มานแม่นว่า รวมบุญเขาเจ้าบานละมื้อนี้ ได้บนรางเลยใช่ไหม
มะขามใหญ่อะ ไม่สงสารปูมะขามใหญ่บอก
เมื่อวันนั้นช่างจรวดใส่เสื้อหมายเลข พญานาคมาถึงเลข
นี่มาจากปูมะขามใหญ่นะ
ถูกต้องครับ
เนี่ย
วันนี้ช่างจรวดใส่เสื้อหมายเลขอะไร
นี่ปูมะขามใหญ่อยู่นี่ไง
ช่างจรวดใส่เสื้อสีแดงหมายเลข7เหมือนเดิมแต่แถบสีดำกับสีขาวเอา
ปูมะขามใหญ่ สงสารปูมะขามใหญ่บ้างนะ
อะไรเลขล่างเหรอ
ไปแปลเอาเองนะครับตรงกันไหมกับตัวนี้ไปคิดเอา
ไปดูแลเขาด้วยนะ ขอให้โชคดีไปดูแลเขาด้วย
นะครับ
ครับ
ขอให้โชคดี
โอเค
เดี๋ยว พญานาคราชนี่ดูแลเขาให้ดีด้วยนะ ดูแลเขานะ ดูแลเขาด้วยเขาดีใจเขาภูมิใจกับพวกเรา
ดูแลอยู่
เขาดี ภูมิใจทุกคนเลย ภูมิใจทุกคนมาก อย่าลืมกรวดน้ำกันทุกคนนะ อย่าลืมกรวดน้ำทุกคนเลยนะไม่ต้องให้เราหรอกไม่ต้องให้เราหรอกคนทุกคนกรวดน้ำด้วย กรวดน้ำด้วยถ้าใครมากรวดน้ำด้วย พอแล้ว
ครับโอเค
ขอทายนะ
ได้ครับ
ขอทายนะ
นี่ครับ มีผลไม่ได้อะไร
อย่าลืมไปดูแลเขาบ้างอย่าลืมว่าภูมิใจจริงๆเลย ที่เป็นอย่างนี้ภูมิใจ ภูมิใจมากเลยลูกหลานเอ้ย ภูมิใจภูมิใจมาก เดี๋ยวไป
ก็ยังเห็นด้วยดูอยู่นะ
ผู้มาค้ำใจบอกว่าภูมิใจ ภูมิใจกับลูกหลานที่ทำตรงนี้ไง ผู้มาค้ำใหญ่ดีใจมากดีใจด้วยดีใจทุกคนที่ทำตรงนี้ที่มีตรงนี้ไง ผู้มาค้ำใหญ่ดีใจมาก วัดบ้านขาใหญ่อ่ะ
ยังไม่ถึงครับเอาตรงนี้ก่อน
ผู้มาค้ำใหญ่ดีใจ
ตรงนี้ให้ถึงก่อนแล้วบ้านขามค่อยไป เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาไว้เจ้าพ่อองค์ดำก่อน
มาค้ำใหญ่ดีใจที่ลูกหลานทำอย่างนี้ได้ที่มีตรงนี้ได้ ผู้มาค้ำใหญ่ดีใจ ตรงนี้ดี ดีแล้ว
ก็ฟันธงคือเลข71นะครับ
ดีแล้ว
เลขที่3ตัว2 ตัวก็คือตรงกับเลข
ดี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 
อ่ะสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมเข้ามาช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกรวดน้ำกันลูกหลานที่มาเนี่ยอย่าลืมกรวดน้ำกันด้วยเมื่อกี้กรวดแล้ว
เข้ามาช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อแล้วก็
ไม่มีอะไร
เขียนตัวเลขลงไปด้วยนะครับ 241แล้วก็ 92แล้วก็ 71 นะครับ
มันเป็นแค่นี้แหละ อย่าลืมไปดูแลต้นมะขามใหญ่ด้วย ความรู้สึกเป็นอย่างนี้แหละ
241 92แล้วก็71นะครับ
อยู่ที่คนนะอยู่ที่คนที่ภาวนาได้ทำบุญได้ มีจิตใจที่เป็นศีลเป็นธรรม คนนั้น จะประกอบการสิ่งใด สิ่งใด ลูกเต้าแน่นอน
นี่ปูมาคำใจให้เลขอะไรนะพี่เจนี่ เลขนี้เลย
เมื่อกี้ตีตรงนี้แหละเมื่อกี้ที่เขาเขียนแล้วไงเรา มันมองไม่ชัดน่ะ มองไม่ชัดเลย
เอามาโชว์หน่อยนะครับ นี่พี่ฟ้าเขาจับไข่